โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังอยู่กับ Mustang สองพันยี่สิบ นะครับ อ่า โมเดลคันใหม่นะครับ ซึ่ง ยี่สิบ เนี่ยโดยปกตินะครับ จะมีการติดลายคาดฝากระโปรงเส้นหน้ามาให้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นลาย polka dot หรือว่าลาย see-through ที่ไล่ระดับสีนะครับ แต่ว่าณตอนนี้นะครับ BB Auto Craft Design ของเรานะครับ สามารถออกแบบลายนะครับ ออกแบบติดด้วยฟิล์มสีไหนก็ได้นะครับ เพื่อให้ Mustang คันใหม่ของคุณนะครับ ออกมาดูเป็นโฉมสองพันยี่สิบ ได้เลย นี่ครับ แล้วเดี๋ยวไปชมภาพกันครับว่าหลังจากติดตั้งแล้วเนี่ยเป็นยังไงครับผม เจ้า Mustang คันนี้นะครับ นอกจากจะติดตั้งลายคาดฝากระโปรง เป็นคันเดียวในประเทศไทยแล้วเนี่ย ก็ยังจะมีการติดตั้งลายคาดที่เป็นคำว่า Mustang ด้วยนะครับ นี่ถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ อ่า เป็นการแสดงว่าเป็นรถ Mustang ที่แบบว่าสวยงามดุดันครับ แล้วก็มีการเติมหลังคาแก้วนะครับ เสริมความเสริมความดุดันของรถนะครับ นี่นะครับ อย่างที่แจ้งครับสำหรับแฟนๆ Mustang ท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ อยากตกแต่งรถตัวเองนะครับ ให้กลับมาดูเป็นปี สองพันยี่สิบ ให้มาดูโฉมใหม่นะครับ ก็ติดต่อมาที่ทาง บี บี รถครับที่แสงเราได้เลยครับ เราพร้อมยินดีให้บริการออกแบบลายตกแต่งให้นะครับ โอเคครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ บี บี รถครับที่แสงเรานะครับ ก็ทำการปฏิบัติภารกิจ ตกแต่งลวดลายให้กับเจ้า Mustang สองพันยี่สิบ คันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อ่านอกจากบริการออกแบบลวดลายพร้อมติดตั้งแล้วทางเรายังมีบริการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยและฟิล์มเปลี่ยนสีรวมไปถึงการเคลือบเซรามิกด้วยนะ
เรียกได้เลยว่าเป็นคันแรกในประเทศไทยนะครับ ที่มีลายฝาคาดหน้านะครับ เป็นเส้นดำด้าน เราสามารถการันตีได้เลยนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อมาที่เราได้นะครับ แล้วก็สำหรับอาชา Mustang นะครับ เร็วที่สุดแต่ว่าเกมไม่เท่าลาเพราะว่านี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ